การรีวิวกันที่นั่นเต้นกันที่นั่นสะบัดกันที่นั่นค่ะ
อืม อืม เราจะไปดูความเหลืองอาราม
นะคะ เหมือนฟันพระมหาเทวีเจ้าไงเนี่ย
ไว้ แม่
เห็นไหม
แต่ว่า น้อง FC อีกคนนึงแม่นี่ไงเขาส่งมาให้เนี่ยยาสีฟันหนูลืมให้อีกกล่องนึง
นะคะ อีเปรตนี่ประจำเลย
เนี่ยอีกนี่อีกกล่อง
ขายโง่
ลืมเอาให้เมื่อวานเนี่ย
นะคะ
ตั้งแต่ FC อ่ะส่งยาสีฟันมาให้แม่วันก่อนรู้สึกว่าฟันแม่ขาวขึ้นนะ
เนี่ย นะคะ
คือแม่
นะคะ
ได้แปรงฟันมั่งใช่ไหมล่ะ
โอ้ยกูก็ได้แปลงมาตลอดแต่ว่าน้ำหมักกูมันไม่ออก นะคะ
เออ
ยาสีฟันบางยี่ห้อนะคะน้ำหมักไม่กระเด็นค่ะไม่กระเด็นเพราะอะไรเนื่องจากคราบเหลืองของเราเนี่ยมันติดมานานแล้วก็มันติดมาแน่นเมื่อก่อนยอมรับนะคะมาพูดเรื่องพระมหาเทวีเจ้านิดนึงเป็นคนไม่ค่อยแปรงฟันนะคะเป็นคนไม่ค่อยแปรงฟันไม่ชอบการแปรงฟัน
เพราะอะไรแม่
อ้าวเพราะกูอยู่แบบสะดวกสบายแบบเบิร์ดเบิร์ดบ้านๆไง
ไม่คือแม่ก็คือแม่เป็น
แต่ว่านะคะฟันก็ไม่เจ็บไม่ปวด นะคะคนกินหมากกินพลูเนี่ยนะคะฟันจะไม่เจ็บจะไม่ปวดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรากฟันมันจะแข็งแรงนั่นไงถึงทำให้พระมหาเทวี